ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้บักเล่สัพเพเหระฟื้นแล้วครับหลังจากที่ไปเมื่อคืนไปกินข้าวกินน้ำมา วันนี้ว่าฟื้นแล้วสิเอาหยังมากิน พอดีครับ นี่ครับ ได้มาถุงหนึ่ง มีอย่างไรเนาะ เอาแบบ ฟื้นๆครับ พอดีไปสั่งไอ้ เกาเหลาวัดดงครับ ได้เรื่องบ่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นะเดี๋ยวหาขาตั้งกล้องจักบาทกันครับ มาบัดนี้ ครับผมหลังจากที่ว่าได้เห็นก๋วยเตี๋ยววัดดงนะครับเนี่ย มันก๋วยเตี๋ยวเราก็จะเป็นแบบ เขาเอิ้นหยังเกาเหลาครับ พอดีแห้งครับก็เลยเอาแบบ มันขึ้นนักไปหน่อยครับ มันไปหาหกขวด <coughs> ผู้เดียว เกาเหลาวัดดงครับ กับข้าววันนี้ เสาเที่ยงครับร่วมกันเลยครับรวมกัน มีหยังมาแหน่เนี่ย มีข้าวสวย แล้วก็นี่ครับ เครื่องปรุง เอ้ย แกะเลยครับซื้อมากินที่บ้านครับไม่ได้ออกไปข้างนอก เป็นยังไง อร่อยไหม นี่ครับ เนื้อเนื้อ คือไม่มีลูกชิ้นล่ะ อืม ได้อยู่นะ ตอนกินก็เราเนี่ย ไม่ต้องนี่ครับแนะนำว่าให้เป็นน้ำจิ้มเฉพาะของเขาครับ เขาไม่ต้องเอาเครื่องปรุงลง ใน ในถ้วยก็รอครับเพราะว่า เฮ็ดน้ำจิ้มแบบนี้ได้รสชาติก่อนครับ เพราะว่าสันเราเอาเครื่องปรุงลงอ่ะ ในถ้วยเกาเหลา มันแบบว่าตัดน้ำซุปของเกาเหลารสชาติเกาเหลาครับเราคนน้ำซุปน้ำจิ้มแบบนี้เลยครับ คนไปข้างนอกแบบนี้ครับ ลองหอมอร่อย เอาครับแกะเลย วัดดงครับ เกาเหลาชามละหกสิบบาท ข้าวสวยสิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาทครับเมนูนี้ ลองเบิ่งครับ ผมว่าน่าจะมีทุกพื้นที่นะครับอ่าวัดดงมูลเหล็ก เกาเหลา มีหมดครับเนี่ยเนี่ย ชิมดูสิเป็นไง โอเคครับได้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  วันนี้หลังหลังจากที่ว่าแกะใส่ถุงแล้ว พอดีซื้อมาตอนเที่ยงครับตอนนี้ก็เกือบสิบบ่ายสองแล้ว เวฟหน่อยครับ เวฟหน่อยเพื่อความอร่อย ร้อนๆ เขาเวฟได้ครับ เอ้ย นี่ครับ เขาเวฟ เขาเตรียมเลยแล้ว อ่าเวฟเอาสักห้านาทีพอ พอมันนุ่มๆครับ อุ่นๆ โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งกันต่อครับ โอเคครับวันนี้หลังจากที่เวฟแล้ว เรามาดูกันปิดไฟก่อนอันดับแรก ปิดไฟเปิดสวิตช์เข้ามา โอ้คือห่อนแต่ว่าเดี๋ยวนะหาเนี่ยจับมันครับ มันห่อนพอดเดี๋ยวผมหาเนี่ยจับสักครู่ครับ
อันนี้ ยายแต่งเพลงเสร็จแล้ว อันนี้สัญญานะยาย
สิลวกมือ
อันนี้จะไม่ทำให้ยายผิดหวังเลย
นี่ครับ
จะถ่ายทอดเพลงของยายออกมา
เกาเหลา วัดดงมูลเหล็ก แนะนำครับแนะนำ
วงหมอลำพินเพลินขอเสนอนางเอก้หมอลำคน
เอ ย เอา จัดเรียบร้อยครับ
เดือนดังนั้น เขาเปรียบคุณ
เป็นไงแบบนี้มาเบิ่งกันครับ มันจะได้เรื่องบ่ มานี่ครับเป็นชิ้นเลยครับเนี่ย แต่ว่ามือนี้ก็ไม่มีลูกชิ้นครับปกติสิมีลูกชิ้นครับ ครับ เป็นชิ้นเลยครับ แล้วก็ตักใส่ มีผักมีอะไรปุ๊บน้ำจิ้มครับที่เฮ็ดไว้เมื่อกี้เนี่ย คือว่าเครื่องปรุงเนี่ยผมจะบ่ลงในถ้วย ในถ้วยน้ำอ่าเกาเหลาครับ คือว่าผมจะเอาแบบน้ำจิ้มแยกครับมันก็ตักน้ำจิ้มใส่ครับนี่น้ำจิ้มตักใส่เบิ้ง ยังไง ว่า อืม ผ่านแล้วครับ อือหือ แบบ แบบว่ามันได้น้ำรสรสชาติน้ำซุปที่เขาเจ้าปรุงในหม้อก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยครับ น้ำจิ้มเนี่ย ผมถือว่าปรุงลงในหม้อ ลงในถ้วยก๋วยเตี๋ยว ถ้วย ถ้วยเกาเหลา มาครับแนะนำ ก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็ก หอมครับ เนื้อจะออกยุ่ยๆเปื่อยๆเลยครับ บางคนที่แบบไม่ค่อยชอบกินเนื้อว่ามันเหนียวมันยืดมันหยาบ แต่วัดดงนี่ครับนี่เขาจะออกคล้ายๆสไตล์ตุ๋นครับ อือหือ ได้ครับได้ แนะนำครับอีกเมนูหนึ่งครับ เกาเหลา ข้าวเปล่า วัดดงมูลเหล็ก ครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ฝากติดตามเบิ่งนะครับว่าบักเล่สัพเพเหระสิเฮ็ดหยังอีกสิมาเฮ็ดหยังกินหยังอีกอย่างใดอย่างใดไปมาอย่างใดตามวิถีชีวิตของบักเล่ครับสวัสดีครับ